โอเคนะครับหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะอยู่ผม AutoPHG นะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมเอ่อ Generic Roleplay เอ่อเกมนั่นเองนะครับนะก็ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Generic Roleplay นั่นเองนะครับนะก็เราเนี่ยไม่ได้อัดคลิปมานานเลยนั่นเองนะก็ก็ผมแต่งอวตารใหม่นะซึ่งหากใครสงสัยเนี่ยอวตารนี้มาจากไหนเนี่ยคืออ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้มาจากตัวผมในชีวิตจริงนั่นเองนะผมจะแต่งตัวประมาณ นี้นั่นเองนะตอนผมไปฉีดวัคซีนนะเออถ้าต้องการดูรูปแบบเยอะๆเนี่ยก็ไปดูได้ที่ vlog การไปฉีดวัคซีนทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองของผมนี่เองนะคลิป vlog ฉีดวัคซีนไฟเซอร์อ่ะเออนั่นเองนะครับผมนะก็ วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเออเขาจะอัปเดตมาใหม่นะก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากเห็นน่าจะมีแค่แบบประตูตรงหน้าเมืองนี้มั้งโอเคเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับโอเค เอ่อเอ่อ ดูเหมือนว่าจะไม่มี patch note อะไรเลยนั่นเองนะโอเคไม่มี patch note อะไรเลยแล้วก็อ่ะมาเล่นกันเลยนั่นเองมั้งแล้วก็ซึ่งเห็นในชื่อคลิปแล้วก็วันนี้นะครับนะวันนี้นะเราก็ จะมาเล่นเป็น ก็น่าจะรู้รู้กันดีนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็นเอ่อ ตัวนี้นั่นเองนะ เจ้าของที่ดินนั่นเองนะครับนะ ก็เจ้าของที่ดินเนี่ยก็จะสามารถแบบเก็บค่าเช่าคนได้นั่นเองนะเก็บเงินค่าคนเช่าบ้านนะคนเช่าจะเกลียดคุณโอเคนั่นเองนะนะแล้วก็จะมาเก็บภาษีคนอย่างอนาถนั่นเองนะครับอืมโอเคเอาแล้วโหไม่เอาไม่เอามันไม่ซื้อเกมพานะโอเคแล้วอืมรู้สึกว่ากลัวเงินจะไม่พอนะต้องเติมเออช่างไม่เถอะโอเควันนี้นะเราก็จะมาเล่นกันเลยนั่นเองนะครับโอเค มา อาร์ พี เงินห้าร้อยกู หา มีใครจะเก็บค่าเช่าไหมนะ อืม อ่าได้เห็นไหมครับวันนี้จะเป็นแบบอืม เอ่ออันนี้แหละจะเป็นประตูใหม่นั่นเองนะกราฟิกก็สวยขึ้นมากเลยนั่นเองนะ อืม ดูซิว่าจะมีใครให้เราเอ่อเก็บภาษีไหมนะ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่เออสวยเก็บภาษีอย่าฆ่ากูนะไอ้สัตว์ L L L โอเคเออ มีใครเก็บอีกไหมเนาะ ชกต่อยอันนี้อ๋อ มีใครค้างค่าเช่าไหมวะเอิม ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีนะ อืม อ่าเจอแล้วห้าบาท กูก็เอาไอสัตว์ห้าบาทกูก็เอาครับ ดิเซนดูหนึ่งหนึ่งบาทกูเอาไอเวน หนึ่งบาทกูก็เอาไอสัตว์นรก มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่างแม่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่โว้ยติ๊กติ๊กเฮ้ยมีคนแจกเงินบาทมีคนแจกเงินเฮ้ยท่านผู้ชมเออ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 โอเคสวย ค่าเช่า ยังไม่ได้จ่ายครับท่านผู้เจริญ ดิเซนดูสิบห้าอ่าสิบห้าบาทสวย อ่าอย่ากลัวผมเลยนะครับผมนะผมก็แค่ทำหน้าที่ตามที่ผม ได้รับมอบหมายไว้นั่นเองนะอย่ากดเลยครับอ่าหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่ง หนึ่งบาทเหรอ ดิเซนดูอ้อนี่ คนค้างค่าเช่าอยู่นะครับคุณเอ่อเอกรัฐอะไรไม่รู้นี่นะแล้วก็คุณก็ค้างค่าเช่าห้าบาทนะครับเออ อ้าวค่าเช่าหนึ่งบาทเออเก็บไป เออแต่ผมว่าหมู่บ้านนะเขาก็ทำดูดีขึ้นเยอะเลยนะเออโอเค ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่น เหมือนว่าผมรู้สึกว่าผมจะหิวขึ้นแล้วนะไหนร้านอาหารวะ ร้านขายเคี้ยวไม่เอา ร้านอาหาร โอ้เชิด ร้านข้าวอ่ะที่ไอโอเคข้าวผัด หนึ่งบาทโอเคตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้ว ปึ๊บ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 เออได้ข้าวแดกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องมาเอามากินเองนะเออข้าวอ่ะ เพราะมันจะไม่ให้กินอัตโนมัติแล้วอ่าค่าภาษีเต็มเลยทุกคนตั้งสามคนแน่ ขอเก็บภาษีคุณนะครับ ไอ้เชี่ยนี่ก็อีกคนนะ ภาษีภาษีกูจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อ คนทานค่าเช่านะครับ เออ เอาค่าเช่าค่าเช่าค่าเช่าเออ เอารถโดยสารเอารถโดยสารเอารถโดยสารมาว่ะท่านผู้ชม ชิดเคโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย reset ดูดิ เออเก็บไปหนึ่งบาท เฮ้ยหรือผมว่าผมจะรอให้แม่งแบบเออค่าเช่าแม่งแบบ เอ่อแพงขึ้นแล้วผมก็จะจ่ายรวดเดียวทีเดียวเลยเออเฮียกูน่าโคตรเลวเลยสัส โปรยเงินนี่เท่าไหร่วะ โอเควันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเป็นคนรวยแสนดีนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกเงินให้กับทุกคนเองนั่นเองนะเก้า Robux ซื้อไป โอ้นี่เออ มันนี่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  เออว้าวนี่ เงินกูเงินกูไอเวนอันนี้ของกูกูสาซื้อ game pass มาไอสัตว์ ใครแม่งเปิดเพลงเรนนี่ทาโก้ไว้สัตว์ ในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะเออ เดี๋ยวผมจะรอไอ้พวกแม่งสองตัวค่าเช่าแม่งแพงขึ้นก่อนแล้วค่อยเก็บทีเดียว โอ้ผมเพิ่งเห็นนะ คือถ้าเราจะใช้ game pass โปรยเงินอันนี้เนี่ย คือเราจะได้แว่นตานี้นะเออโคตรเฟี้ยวอ่ะ เออ คนค้างค่าเช่าหนึ่งบาท ค่าเช่าหนึ่งบาท หนึ่งบาทครับ เก็บมา ค่าเช่าห้าบาท ค่าเช่าห้าบาทครับ โอเค สวยครับ ลิเซนดูห้า ค่าเช่า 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 ผมมีค่าเช่าครับ ค่าเช่าครับ มารับด้วยครับ มาฮะ รับด้วยฮะ ค่าเช่า อ่า ผมขอซื้อเบ็ดด้วยนะฮะ ตะข่ายปกติ เอ้ย ไม่ใช่ เออ มันคือตะข่าย ตะข่าย เออ ตะข่ายเทพมา อู้เอาตะข่ายเลยฮะ ผมจะทำงานฮะ ที่นี่ฮะ เดี๋ยวผมไปตกปลาดีกว่านะฮะท่านผู้ชม ผมว่า แบบใหม่นี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลย ก็เอาง่ายคือดีขึ้นแหละ ดีขึ้นแต่กว่าแต่ก่อนอะโอเค เราตักปลามา แล้วก็ระหว่างรอคนค่าเช่าขึ้นนะ แล้วก็ไปจับปลาเล่นๆไป อ่า ปลาตรงนี้เยอะเลยฮะท่านผู้ชม มา นี่ นี่ เออ เออ ค่าเช่าโคตรเยอะ เอ้ยไม่ใช่ ทุย เออ กูหล่นค่าเช่าไปแล้วไอสัตว์ โอเค ปลาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม นี่นี่ปลาจะไปไหน ปลาจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนอ๋อ ปลา เจ้าปลาตัวน้อย เจ้าปลาตัวน้อยจะไปไหน จะปลาตัวน้อยอีกตัวหนึ่งอ่ะ มานี่ มานี่ เออ ได้ปลามาแล้ว โอเค มาจับปลาตรงนี้ดีกว่า อันนี้กูอัดอยู่ไหมวะเนี่ย โอเค อัดอยู่นะท่านผู้ชม โอเค เราว่าเราไปเก็บภาษีคนเพิ่มดีกว่านะ เออ มา เวลาเก็บคนภาษีคนอย่างดุเดือดเลย อ้าวคุณ ผมขอเก็บภาษีหน่อยนะ ขอเก็บภาษีหน่อยนะครับ รีเซนดูสอง โอเค ภาษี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 เออ อ่าภาษีสิบโอ้ยเฮียน่าเลือดเลยกูโอ้ภาษีสิบอีกอันหนึ่ง ภาษี สิบห้าสิบห้าเออรวยแล้วกู รวยจากการเก็บภาษีนี่แหละสัตว์ พยาบาลคุณพยาบาลครับจะไปไหนเออ เก็บภาษีฮะเก็บภาษีฮะภาษีภาษีฮะคุณจะไปไหน ภาษี ภาษีฮะ ภาษีภาษี เออภาษีเก็บไปแล้ว โอเคฮะแล้วก็มีใครมี ค้างค่าเช่าอะไรไหมฮะ โอ้ภาษีอืมเก็บแม่งเลย เอาอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง ภาษีหนึ่งบาทกูก็ไม่เว้นอีวีน ภาษีอีกหนึ่ง มันคือค่าเช่าหรือภาษีวะกูก็ไม่รู้เออ ภาษีห้าอันนั้น ความน่าเลยของกูกำลังมานี่ เฮ้ยเราซื้อดาบดีไหมท่านผู้ชม ดาบโคตรดีไปเลยแล้วกันนะเออเอ้ยไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเอ้า ไม่ต้อง เอ้า only guard can purchase this เอาสัตว์ อ่ะค้างค่าเช่าไว้ครับคุณครับ คุณฮะ ค้างค่าเช่าไว้ไอ้สัตว์เก็บแม่งอ่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทค้างค่าเช่าหนึ่งบาทฮะ ค่าเช่าหนึ่งบาทฮะ บูชาบูชาพระอิศวรพ่อมึงอะคนละเรื่องแล้วนั่นมันพุสุโรน โอเค ดูเหมือนว่าเราขอพอแค่นี้แล้วกันนั่นเองนะแล้วก็กับการเอ่มเก็บภาษีคนอย่างน่าสงสารนั่นเองนะไหนก็สำหรับคืนนี้ผมขอลาก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นต่อแหละก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับเอ่อก็มาอัดคลิปแค่นี้นะครับก็ไม่ได้อัดคลิปมานานนะเออ มันกดหยุดอัดโอเค